ตุ่มเอียงเลยครับพี่น้อง เบิ่งก่อน เป็นจังใด โอ้ย จักโตนี่ โอ้ยนะครับมันเข้ามาประชุมกันบ่นี่ สี่ห้าห่วยหลังนี่ก็ห้าครับพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้หลังนี่สี่ครับผม ครับผมสวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นะครับมื้อนี้ นะครับ พาพี่พาน้องมาใส่ตุ้มเอียนอีกแล้วครับมื้อนี้ หาหลังคือเก่าครับ พอดีเพิ่งขึ้นจากดำนานะครับ นี่นะครับทั้งหลังนี่แหละครับ ยังดำบ่ทันแล้วอยู่ครับ ขี้ตมยังติดเต็มเสืออยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปลุ้นตุ้มเอียนนำกันนะครับผมสิใส่ตุ้มเอียนนะครับ เที่ยวก่อนผมใส่ หาหลังคือกันนะครับ ได้สี่แต้มครับพี่น้องครับ เที่ยวนี้มาลุ้นกันเบิ่งนะครับว่าสิได้จักแต้มครับไปเดี๋ยวตามไปครับผม ครับพี่น้อง หาแนวอัดก่อนครับ หาแนวอัดปากตุ่มก่อน โอ้ ครับหลังแรกครับพี่น้อง หลังที่สองครับผม ไปครับผมหลังต่อไปครับ เอามือนี้จักหลังครับพี่น้องเบ็ดผมเคยขาดอยู่นี่นะครับ หางามไอ้โผก่อนครับ หลังต่อไปครับ มา ครับพี่น้อง หลังนี้อีกหลังนึงนะครับ ไปเข้ามาใส่เบ็ดนี่ถือเอี้ยนดีนะครับผม เดี๋ยวตุ่มมาใส่มันจะเป็นจังได ลองเบิ่งครับ ออกลักไว้นะครับพี่น้องเพื่อเอียนใหญ่มันเข่าครับผม เดี๋ยวมันสิพาตุ่มไปนะครับ ดิ มันสิพาตุ่มปีน ไปครับผมอีกหลังหนึ่งครับ มาครับผมหลังสุดท้ายนะครับ หอดเปื่อนอยู่บนแล้ว พอดีได้ไหมตัวนี้นะครับโอ้หมดคือหลายแท้นะ หมดหมดหมด <laughs> ครับผม ไปครับพี่น้องหลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นน้ำกันครับ ว่าสิมีแต้มบ่นะครับ ไป อ่ะครับพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้านะครับ กะพาพี่พาน้องมายามตุ่มเอียนครับมื้อนี้ <laughs> หมู่บ้านเนี่ยมาใส่ไว้นะครับ มาเบิ่งครับผมว่าสิหมานบ่หมานนะครับ มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง อู้ ตุ่มคือเอียงเนาะบาดนี้ อู้ ตุ่มเอียงเลยครับพี่น้อง เบิ่งก่อน เป็นจังใด โอ้ย จักโตนี่ โอ้ยนะครับมันเข้ามาประชุมกันบ่นี่ <laughs> หนึ่งสองสาม สี่ประมาณสี่ตัวครับพี่น้อง หลังเดียวครับ ตุ้มจนเอียง โอ้ยมันหมานครับพี่น้อง หลังแรกครับผม ไปเดี๋ยวไปหลังต่อไปครับ ไปครับพี่น้องหลังที่สองครับ หลังแรกเฮ็ดแล้วครับผมหลังแรกนะครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับ โอ้หลังนี้กับเขาพี่น้อง โอ้ย โอ้หลังนี้ตัวบักใหญ่ครับ พูนะ จักโตนี่ หนึ่ง โอ้จักแมนจักโตครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเทให้พี่น้องเบิ่งนะครับโอ้มันหมานครับผม มาครับ มาเบิ่งหม่องนี้ครับ หม่องนี้นี่เคยเฮ็ดเบ็ดผมขาดนะครับ ผมว่าเอียนนะครับเฮ็ด <laughs> มันสิเป็นจังใดครับผม คือบ่ โอ้ บ่เข้าครับผมตัวนี้ โอ้ย ห่วย ปลานี่คือเป็นตึกจังสีเนาะ นะครับ โอ้บ่หมานครับหลังนี้ครับ มาครับผมหลังต่อมาครับ มาลุ้นน้ำกันโอ้แดดออกแล้วครับพี่น้อง <laughs> คือบ่นะครับ <laughs> มีโตครับพี่น้องมีโตข้างในเห็นหัวมันแล้ว เออนะครับ แต้มหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้ <laughs> เอาถือว่ามันหมานครับพี่น้อง มาเขาอยู่นะครับเขาอยู่ ใส่งามๆครับพี่น้อง มาหลังสุดท้ายครับผม มาลุ้นน้ำกันนะครับ เป็นจังใดหลังนี้ เออหลังนี้กับเขาพี่น้องแต้มหนึ่งครับผม หาหลังผาดหลังหนึ่งครับพี่น้อง ไป ผมว่างไว้คุณนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวขึ้นไปสรุปแต้มถึงเถียงครับพี่น้อง จักแม่นได้จักโตผม เช็คบ่ได้นะครับมันอยู่ข้างในนะครับ นะครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับผมเข่าคู่หลังนะครับคุณนะ ผาดหลังหนึ่งครับ เอ้ยมันหมานครับผม ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทั้งเถียงครับ อ่ะ ครับพี่น้องมาสรุปแต้มนะครับเอียนนะครับ เดี๋ยวผมสีเทตัวมันหลายๆก่อนนะครับเพราะว่าจักมันมันได้จักโตครับ ย่านมันนับบ่ถือนะ
โอ้
โอ้ยจักโตบุนี่
มันมาเข้ากระดอกกระเดี้ย
ครับ เอา หลังนี้ได้หนึ่งสองสามสี่ครับผม สี่หนึ่งสอง
บ่ทันแล้วอยู่
สามสี่ห้าห่วยห้าตัวครับหลังนี่ ห้าตัวพี่น้อง หลังนี่เข้าห้าตัวครับ <laughs> โอ้ เข้าแบบหลายครับผมมาหลังต่อมาครับ หลังนี้จักตัวนี่ นับบ่ถือเลยเด้อบาทนี้เด้อ เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าห่วยหลังนี้ก็ห้าครับพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้หลังนี้สี่ครับผม เป็นสี่ตัว
ร่วมร่วมเก่า
ตอนนี้ได้เก้าแต้มแล้วครับ เก้าหลังนี้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ใส่งามๆตัวหนึ่งครับตัวบักใหญ่ สิบนะครับ สิบแต้มแล้วตอนนี้นะครับ หลังนี้ตัวหนึ่งครับเป็นสิบเอ็ดแต้มครับพี่น้อง หลังนี้บ่เข่าครับพี่น้องหลังนี้ <laughs> หลังนี้ฟ้าวนะครับหลังนี้ฟ้าวครับผม บ่เข่าครับผม
เดี๋ยวสิบเอ็ด
สิบเอ็ดแต้มครับผม
โอ้
มาเบิ่งเยียนครับพี่น้องโอ้ มีตัวใดเขาเบิดครับเหยื่อไส้เดือนสับนะครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งเอียนงามๆครับ ว่าแม่นไส้เดือน <laughs> นะครับเอียนครับพี่น้องตุ่มปลาไหลนะครับนี่นะครับ ครับผมมันหมานครับพี่น้อง แถวนี้เอียนมันหลายเนาะ
เข้าไปมันก็บ่ได้กินดอกว่าติ เฮาห่อไว้อยู่เฮาใส่หลอด
ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกดถือใจ นะครับกดกระดิ่งให้กับช่องเปื่อยบักสมปอย Channel นำเด้อครับพี่น้อง ใส่ตุ่มเอียนมันหมานครับผมเอ้ครับ อู้คุณนะ